อย่าเศร้าไปเลย เจ้านั่นเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยมมาก แต่เขากลับเชื่อฟังคุณ มันเป็นเพียงแค่เขาแสดงบทบาทในฐานะซ่งหยู นั่นไม่ใช่ตัวจริงเขา ฉันเชื่อในความรู้สึกในช่วงเวลานั้นว่าเขาจะไม่ทิ้งฉัน เธอหวังได้เท่านั้น พวกเรากลับมาแล้ว ไอ้เจ้านั่นกลับมาจริงๆหรือ เสี่ยวฟานอยู่ที่ไหน เขาไม่กลับมาด้วยหรือ เราพบเขาแล้วแต่ เขาออกไปทันทีที่เราฟื้น ที่เขาฟื้น เราไม่ได้ตามเขาไป เขากล่าวอะไรก่อนไปหรือไม่ ผู้ชายคนนั้นจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ผู้อาวุโส เขาไม่ต้องการฉัน แดนแดน บอกฉันทีว่าเขาทำอะไรเธอหรือเปล่า ท่านอาจารย์ เขาบอกว่าชดใช้ค่ายา จากนี้ไปไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเรา อะไรนะ ไอ้เจ้าผู้ชายไร้หัวใจนั่น เขาจะพูดอย่างนั้นได้อย่างไร ฉันบอกเธอแล้วว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนดี นี่คือป้ายวิญญาณของชูชิงเซียน ยังดีนะที่อย่างน้อยเขาก็มีจิตสำนึกที่ไม่ที่ยังทิ้งรากโพไว้ ยกเว้นการคืนขวดโพหยกอย่างอื่นคืนกลับมาหมด ความหมายของเขาชัดเจน จากนี้ไปเราเป็นคนแปลกหน้า คุณหมายถึง เขาใช้ฉันตลอดเวลา ในที่สุด ฉันก็พบผู้ชายที่ฉันรัก แต่สุดท้ายฉันก็ถูกหลอก ให้ตายสิ ฉันขอพูดอะไรสักหน่อย แต่อย่าโกรธกันเลยนะ เด็กเรือขอนั่นบอกเราว่า เขามาที่เมืองดอกไม้เพื่อปลูกทับทิมโพหยก แต่เนื่องจากมีการประลองเกิดขึ้น เขาช่วยคุณในการชนะ และนั่นก็ต่อเมื่อพิจารณาแล้วว่าผลประโยชน์นั้นเกินความเสี่ยง เขานั้นไม่ได้ช่วยเพราะความเห็นอกเห็นใจ ดังนั้นได้โปรดอย่ารู้สึกเศร้า เจ้านั่นกล้าทำลายสิ่งปลูกสร้างสำนักเราได้อย่างไร ครั้งต่อไปที่ฉันเห็นเขาฉันจะถลอกผิวหนังเขาซะ คุณเอาชนะเขาได้ไหม ฉัน ถ้าเขากลับมาฉันจะสาปแช่งเขาในหัวของฉัน เฮ้ นี่อะไรน่ะ ชิงเฉิง เธอให้สิ่งนี้กับเขาด้วยหรือไม่ ฉันไม่ได้ให้ยาเหล่านั้นกับเขา หรือนี่เขาจะให้ยานี้เป็นของขวัญแก่เธอ นี่มันไม่ใช่ ยาระดับแปดระดับสมบูรณ์ ไม่ใช่ยาระดับสมบูรณ์ที่ผ่านมา เขากลั่นมาอย่างดี ทำไมเขาถึงยอมให้พวกเรา หนึ่ง สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไม่มีสิบแปดเหรอ ชิงเอ๋อ กินซะ นี่คือ เธอได้ทะลวงผ่าน ป้าเต๋า ไม่ใช่แค่ฉันทะลวง แต่ยังแต่ฝ่ามือเมฆาสีรุ้งถูกทิ้งไว้โดยราชาแห่งยาชั่วร้าย อะอะไร นี่หมายความว่า มียาแก้พิษสิบเจ็ดชนิดสำหรับทุกคนด้วยหรือไม่ เป็นอัจฉริยะที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน ฉันทำงานหนักมาหลายปีเพราะสูตรยา แต่เด็กคนนี้เข้าใจมัน ฉันละกลัวจริงๆ อะไร ด้วยยาสิบเจ็ดชนิดที่เด็กนั่นให้เรา มันก็เพียงพอที่จะรักษาพวกเราสิบเจ็ดคน และเพื่อให้หลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ ป้าเต๋า คุณหมายถึงเขาคลี่คลายความลึกลับของยาแก้พิษนั่น สูตรยานั่นจริงหรือ ใช่ มันเป็นเรื่องจริงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เด็กคนนั้นน่าทึ่งมาก ไม่เพียงแต่เขาเข้าใจสูตรยาเท่านั้น แต่ยังปฏิบัติตามในการปรับแต่งอีก สูตรยาเป็นเพียงระดับเจ็ด เขาทำยาระดับแปดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยสิ่งนี้แม้แต่การฟื้นตัวของคุณยายก็ อะ อะไรนะ คะคุณยาย เธอยังมีชีวิตอยู่ เพียงแค่หายใจให้พ้นจากความตาย แต่เธอจะกลับมาในไม่ช้า การกระทำของเสี่ยวฟานมีผลอย่างมาก ไอ้เด็กเวรนี่ เขาไม่เพียงแต่ช่วยพวกผู้อาวุโสสำนักสตรีหลุดพ้นจากการควบคุมขององค์ชายสาม แต่ยังช่วยสตรีเหล็กอีกด้วย จากนี้ไปสำนักสตรีคงรอดพ้นจากวิกฤตแล้ว นี่เขาคนเดียวทำให้สำนักสตรีเป็นผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเสี่ยวฟาน ไม่ใช่เขาเป็นหนี้ฉันอีกต่อไป แต่ฉันเป็นหนี้บุญคุณเขา แปลผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ จบละ